พระสุตตันตปิฎกมหาวิถารวินัย คัมภีร์ขุตกะนิกายเถรีคาถา35 กัน กันที่ 21 ว่าด้วยเรื่องคุตตาเถรีและเรื่องวิชยาเถรีคาถา คุตเตยะทตะถังอุปชาติอาธิกาคุตตายะเถริยาคาถาอะยัมปิปุริมะพุทเทสุกตาธิการาติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์เถรีคาถากันที่ 21 ว่าด้วยเรื่องคุตตาเถรีและเรื่องวิชยาเถรีคาถาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ดำเนินความตามอรรถกถาว่าคาถาที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานี้เป็นคาถาของนางคุตตาเถรี นางคุตตาเถรีนี้ได้ทำอธิการกุศลไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานอยู่ในภพนั้นๆก็ได้ก่อสร้างองค์แห่งวิโมกข์โดยลำดับมาได้สะสมรากเหง้าแห่งกุศลไว้แล้วก็ท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุคติเท่านั้น มาถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลที่กรุงสาวัตถีมีนามว่าคุตตา เวลาเติบโตแล้วก็เกลียดชังการอยู่เป็นฆราวาสด้วยอำนาจกุศลที่กระทำมาจึงขออนุญาตต่อมารดาบิดาแล้วไปบวชอยู่ในสำนักของพระนางมหาประชาบดีโคตมีเจริญวิปัสสนาไปเนืองๆแต่จิตของนางซึ่งเคยแล่นไปในอารมณ์ภายนอกมานานแล้วก็ไม่แน่วแน่ในวิปัสสนาองค์พระศาสดาทรงแลเห็น จึงทรงเปล่งพระรัศมีไปจากภายในพระคันธกุฎีแสดงพระองค์ให้ปรากฏเหมือนกับประทับนั่งอยู่ในอากาศข้างหน้าของนางคุตตาภิกษุณีแล้วทรงสั่งสอนว่า คุตตา เธอได้ละหมู่ญาติและทรัพย์สมบัติอันเป็นที่รักออกมาบรรพชาเพื่อประโยชน์อันใด เธอจงทำให้ได้ประโยชน์อันนั้น อย่าตกอยู่ในอำนาจแห่งจิต บุคคลทั้งหลายผู้ถูกจิตล่อลวงแล้วผู้ยินดีในวิสัยแห่งมารย่อมเวียนตายเวียนเกิดอยู่นับชาติไม่ได้ เธอจงละเครื่องเกาะเกี่ยว คือกามฉันท์พยาบาท สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาสเสีย เมื่อเธอละได้แล้วเธอจักไม่กลับมาในโลกนี้อีก เธอจงละเครื่องเกาะเกี่ยวคือราคะ มานะ อวิชชา อุทธัจจะเสียเธอก็จะสิ้นทุกข์ได้ เธอจงทำความเวียนเกิดให้สิ้นไป จงรอบรู้ความเกิดอีกจงหมดความต้องการในอัตภาพนี้ก็จะสงบอยู่ได้ดังนี้ เมื่อจบถ้อยคำเหล่านี้ลงนางคุตตาเถรีก็ได้สำเร็จพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา แล้วได้กล่าวถ้อยคำเหล่านี้ขึ้นอีกเพราะฉะนั้นถ้อยคำเหล่านี้จึงจัดว่าเป็นคาถาของนางคุตตาเถรี สิ้นเรื่องนางคุตตาเถรีเพียงเท่านี้ พระพุทธโอวาทที่ทรงสอนนางคุตตาเถรีนี้มีคำอธิบายว่าผู้บรรพชาเพื่อต้องการมรรคผลนิพพานนั้นไม่ควรตกอยู่ในอำนาจจิตที่ลามกเพราะพวกที่ตกอยู่ในอำนาจแห่งจิตที่ลามกชื่อว่ายินดีในอำนาจแห่งมารคือยินดีในอำนาจแห่งกิเลสเมื่อยินดีในอำนาจแห่งกิเลสแล้วก็ต้องไม่สำเร็จมรรคผลนิพพาน เมื่อยังไม่สำเร็จมรรคผลนิพพานอยู่ตราบใด ก็ยังเวียนตายเวียนเกิดอยู่ตราบนั้น การเวียนตายเวียนเกิดอยู่นั้นเป็นการได้รับประสบทุกข์ไม่รู้แล้วเพราะว่าผู้ที่เกิดมาแล้วต้องได้ประสบทุกข์ทั้งนั้นไม่ว่าเกิดเป็นอะไรต้องได้ประสบทุกข์ทั้งนั้น ยิ่งเกิดเป็นสัตว์นรกก็ยิ่งทุกข์มากกว่าเป็นเปรตเกิดเป็นเปรตก็ยิ่งทุกข์มากกว่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นทุกข์มากกว่าเกิดเป็นมนุษย์สัตว์นรก คือมนุษย์นักโทษเกิดเป็นมนุษย์นักโทษก็เป็นทุกข์มากกว่าเกิดเป็นมนุษย์เปรตคือมนุษย์ที่อดอยาก เที่ยวขอทานเขากินเกิดเป็นมนุษย์เปรตก็เป็นทุกข์มากกว่าเกิดเป็นมนุษย์ดิรัจฉานคือมนุษย์ที่เกิดเป็นคนป่าคนดอยไม่มีเครื่องนุ่งห่มกินอยู่เพียงพอมีแต่เพียงค่าเนื้อเบื่อปลากิน มีแต่เพียงฉกชิงวิ่งราวเขากิน เกิดเป็นมนุษย์ดิรัจฉานก็ยังเป็นทุกข์มากกว่ามนุษย์แท้คือมนุษย์ที่มีกินอยู่เพียงพอซึ่งได้แก่มนุษย์ที่มีเคหสถานบ้านเรือน ข้าวของเงินทองอันจำแนกแจกออกไป เป็นมนุษย์ชาวไร่ชาวนาค้าขายทำราชการสมณพราหมณ์มนุษย์ที่เป็นชาวไร่ชาวนาก็ยังลำบากกว่ามนุษย์ที่ค้าขาย ถึงมนุษย์ที่ค้าขายก็ยังลำบากกว่ามนุษย์ที่ทำราชการ มนุษย์ที่ทำราชการก็ยังลำบากกว่ามนุษย์ที่เป็นสมณพราหมณ์ มนุษย์ที่เป็นสมณพราหมณ์ก็ยังลำบากกว่าเทวดา เทวดานั้นก็ยังสูงกว่ากันเป็นชั้นๆชั้นต่ำที่สุดก็คือกุมมะเทวดาที่มีวิมานอยู่ตามภาคพื้น สูงขึ้นไปอีกหน่อยก็คือลุกขะเทวดาและวัตถุเทวดาคือเทวดาที่มีวิมานอยู่ตามต้นไม้และที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือน สูงขึ้นไปอีกหน่อยก็คืออากาศเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาที่สูงขึ้นไปกว่านั้นก็ได้แก่เทวดาชั้นดาวดึงส์และยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตีซึ่งรวมเรียกว่าเทวดาชั้นกามาวจรทั้งหก สูงขึ้นไปกว่านั้นอีกก็ได้แก่พราหมณ์ทั้ง20ชั้น ต่อนนั้นไปเป็นอันไม่มีอะไรอีกรวมความว่าสัตว์โลกในโลกนี้เมื่อว่าโดยทิฏฐิแล้วก็มีอยู่5จำพวกคือจำพวกนรกจำพวกเปรตจำพวกดิรัจฉานจำพวกมนุษย์จำพวกเทวดาทั้ง5จำพวกนี้ล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น ล้วนแต่ว่าทุกข์มากน้อยกว่ากันตามลำดับชั้น ทุกข์ที่มีประจำสัตวโลกทั้งสิ้นนั้นก็ได้แก่ทุกข์เกิดทุกข์ตาย สำหรับทุกข์ของมนุษย์ที่ใหญ่ๆนั้นได้แก่ทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายโศกเศร้าเสียใจ ทุกข์พิไรรำพันทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์คับอกคับใจ ทุกข์ประจวบกับของไม่เป็นที่รักทุกข์พลัดพรากจากของอันเป็นที่รักทุกข์ไม่สมหวังเมื่อรวมทุกข์ทั้งสิ้นลงก็คงเป็นทุกข์ในขันธ์ห้า ไม่ว่ามนุษย์ชนิดไร ย่อมเป็นทุกข์ด้วยขันธ์ห้าคือเป็นทุกข์ด้วยร่างกายจิตใจของตนและคนอื่นทั้งนั้น ผู้ที่ทำงานตากแดดทนฝนก็เพราะต้องการบำรุงปรนปรือขันธ์ห้า อีกประการหนึ่งทุกข์ของสัตวโลกทั้งหลายที่เกิดมาเป็นคนและสัตว์มีอยู่4ประการคือทุกอดีตทุกอนาคตทุกปัจจุบันทุกอาหาร ทุกอดีตนั้นได้แก่ทุกที่ล่วงมาแล้ว ทุกอนาคตนั้นได้แก่ทุกที่ยังไม่มาถึง ทุกปัจจุบันนั้นได้แก่ทุกที่กำลังมีอยู่ ทุกอาหารนั้นได้แก่ทุกเรื่องการกิน ทุกอดีตคือทุกข์ที่ล่วงมาแล้วนั้นได้แก่ทุกข์ที่ผ่านพ้นมาแล้วและมาปรากฏขึ้นในใจอีก ทุกอนาคตคือทุกข์ที่ยังมาไม่ถึงนั้นได้แก่ทุกข์ข้างหน้าอันเกิดด้วยคิดว่าข้างหน้าเราจะเป็นอย่างไร เราจะจนจักมีจักชั่วจักสุขจักทุกข์อย่างไร เดือนหน้าปีหน้าเราจะเป็นอย่างไร ทุกปัจจุบันคือทุกข์ที่กำลังมีอยู่นั้นได้แก่ ทุกข์ที่กำลังเห็นอยู่แล้วเช่นผู้ทำนาเวลาไถนาหว่านกล้าถอนกล้าดำนาล้อมรั้วนาเกี่ยวข้าวนวดข้าวขนข้าวขึ้นยุ้งก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นเมื่อยังไม่ได้ข้าว ก็เป็นทุกข์ว่ากลัวจะไม่ได้ข้าว เมื่อได้ข้าวแล้วก็เป็นทุกข์ด้วยกลัวจะไม่พอกิน กลัวจะไม่เหลือกินกลัวจะไม่พอขาย เมื่อพอขายก็กลัวจะขายไม่ได้ กลัวจะขายไม่ดี เมื่อขายได้แล้วก็กลัวโจรผู้ร้ายเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ร่ำไป เวลากำลังทำนาอยู่นั้นก็แสนที่จะเป็นทุกข์ด้วยการตากแดดตากฝน ทนหนาวทนร้อนเหนื่อยยากลำบากกายเพราะเรื่องทำนาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องย่อมเป็นของลำบากทั้งนั้นเป็นของเหนื่อยยากทั้งนั้นไหนริ้นจะกัดยุงจะกินไหนฝนจะตกแดดจะออกเวลาดำนาก็ต้องก้มหลังขดหลังงอ เวลาเกี่ยวข้าวก็ยังชั่วหน่อย เวลานวดเวลาขนก็ค่อยยังชั่วขึ้นไปอีกแต่ก็เหนื่อยยากทุกเวลาไป ส่วนผู้ที่ค้าขายย่อมทุกข์ใจมากกว่าทุกกายทุกข์ของผู้ค้าขายคืออะไร คือทุกข์ด้วยกลัวจะซื้อไม่ได้ขายไม่ออกเมื่อยังไม่มีของขายก็เป็นทุกข์ด้วยหาของมาขายเมื่อได้ของมาขายแล้วก็เป็นทุกข์ด้วยกลัวจะขายไม่ดี เมื่อขายดีเวลาขายไปหมดแล้วก็เป็นทุกข์ด้วยกลัวจะหาซื้อมาขายอีกโดยราคาย่อมเยาไม่ได้ ผู้เป็นพ่อค้าแม่ค้าย่อมทุกข์ด้วยการซื้อการขายเป็นนิจ ผู้ที่ทำราชกิจเล่าก็เป็นทุกข์ตามหน้าที่ราชการ ผู้ทำราชการหน้าที่ตำรวจก็เป็นทุกข์ในการจับกุม หน้าที่ทหารก็เป็นทุกข์ในการรุกรานรบพุ่งฆ่าศึกศัตรู หน้าที่พลเรือนก็เป็นทุกข์ตามหน้าที่พลเรือน เช่นข้าราชการฝ่ายปกครองเริ่มแต่ปลัดอำเภอเป็นต้นขึ้นไป ก็เป็นทุกข์ในเรื่องปกครอง ข้าราชการหน้าที่ตุลาการก็เป็นทุกข์ในเรื่องตุลาการ หน้าที่อื่นๆก็เป็นทุกข์ตามสมควรแก่หน้าที่ทั้งนั้น ทุกอย่างยิ่งก็คือเบี้ยหวัดเงินเดือนที่ได้นั้นน้อยไปไม่พอกินพอใช้ เมื่อจะไปหาทางอื่นนอกจากทางราชการก็ไม่มีเวลาเพียงพอ ทุกข์ของข้าราชการโดยมากที่สุด ก็คือทุกข์ไม่ได้เงินเดือนพอเหลือกินเหลือใช้ ส่วนทุกข์ของสมณพราหมณ์คือพระภิกษุสามเณรซึ่งนับว่าน้อยกว่าทุกข์ของบุคคลทั้งปวงนั้นก็ดีก็ยังมีอยู่อีกมาก เพราะว่าพระภิกษุสามเณรต้องอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพเช้าขึ้นต้องไปเที่ยวบิณฑบาตหนาวเท่าไรก็ต้องไป บางทีฝนตกก็ต้องไป เครื่องนุ่งห่มก็ต้องอาศัยชาวบ้าน เมื่อเขาถวายก็ได้เขาไม่ถวายก็ไม่ได้ ที่อยู่อาศัยก็อาศัยชาวบ้านยาแก้โรคภัยไข้เจ็บก็อาศัยชาวบ้านเป็นนั้นว่าพระภิกษุสามเณรต้องอาศัยปัจจัยสี่จากพวกชาวบ้านทั้งนั้น ผู้ที่ไม่มีความรู้ความดีมากย่อมลำบากมากส่วนผู้มีความรู้ความดีมากก็ลำบากน้อยไปหน่อย ผู้ไม่มีอุปถากลำบากมากกว่าผู้มีอุปถาก ส่วนพระภิกษุสามเณรในสมัยปัจจุบันนี้ย่อมมีความลำบากด้วยปัจจัยสีน้อยเพราะมีกุฏิวิหารเสนาสนะเป็นที่อยู่อาศัยพอสบายมีเครื่องนุ่งห่มและยาแก้โรคภัยพอสบาย ส่วนอาหารนั้นย่อมฝืดเคืองและสะดวกตามสถานที่ถึงอย่างนั้นก็ดีพระภิกษุสามเณรนั้นก็ยังเป็นทุกข์อยู่มากเป็นทุกข์ด้วยต้องอาศัยศึกษาเล่าเรียนแล้วกระทำตามคำสั่งสอนในพระธรรมวินัยเป็นทุกข์ด้วยการทนอดอยากเพราะต้องฉันอาหารได้เพียงภายในอรุณขึ้นจนถึงเที่ยงซึ่งนับว่าเป็นเวลาเพียง6ชั่วโมงเท่านั้น อีก18ชั่วโมงนั้นถึงจะหิวอย่างไรก็ฉันไม่ได้ ส่วนผู้ที่บวชนานแล้วก็ไม่เป็นทุกข์ในเรื่องนี้เพราะท้องเคย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นทุกข์ในเรื่องจิตใจอีกเพราะว่าจิตใจของมนุษย์ย่อมชอบอารมณ์ที่น่ารักใคร่ภายนอกเหมือนกันทุกรูปทุกนาม เมื่อพรากจิตใจ ออกจากอารมณ์ที่น่ารักแล้วก็ต้องรู้สึกลำบากใจ ต้องต่อสู้กับความรักด้วยการเจริญกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอ ถ้าเผลอเวลาใดใจก็วิ่งไปหาอารมณ์ภายนอกเวลานั้นเพราะว่าใจ เคยติดอยู่ในอารมณ์ภายนอกนานหนักหนาแล้ว การห้ามใจไม่ให้เล่นไปหาอารมณ์ภายนอกนั้นเป็นของห้ามได้ยากอย่างยิ่งเปรียบเสมือนกับการห้ามโค ซึ่งชอบกินข้าวกล้าไม่ให้กินข้าวกล้าในเวลาที่จูงไปตามคันนาที่คับแคบด้วยข้าวกล้าทั้งสองฟากฉะนั้น ทุกข์ในการทรมานใจ ของภิกษุสามเณรหรือของสมณชีพราหมณ์อื่นๆนั้นมีสำคัญอยู่เพียงเท่านี้ การทุกข์ด้วยการทรมานใจนี้จัดว่าเป็นทุกข์อย่างยิ่งของนักบวชทั้งหลายเพราะฉะนั้นจึงได้ใจความว่า ผู้ที่เกิดมาแล้วจะเกิดเป็นอะไรก็ตามจะเป็นพระเป็นเณรเป็นเถระเป็นชีเป็นคฤหัสถ์เป็นบรรพชิตเป็นข้าเป็นเจ้าเป็นบ่าวเป็นนายเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่คนหนุ่มอย่างไรก็ตามก็ทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ทุกข์สี่คือทุกข์อดีตทุกข์อนาคตทุกข์ปัจจุบันทุกข์อาหารย่อมมีด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาจึงได้สอนให้พยายามละรากเหง้าแห่งทุกข์คือกิเลสตัณหา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดประทานเทศนาทรงสั่งสอนนางคุตตาเถรีให้ละสังโยชน์คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพตปรามาสกามฉันท์พยาบาทราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาเสียจึงจะสิ้นทุกข์ได้ดังนี้ ตอนนี้ไปเป็นเรื่องนางวิชยาเถรีซึ่งมีเรื่องมาว่า ถึงนางวิชยาเถรีนี้ก็ได้กระทำอธิการกุศลไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานอยู่ในภพนั้นๆก็ได้ท่องเที่ยวอยู่แต่ในเทพยดามนุษย์ มาถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ก็ได้มาเกิดในตระกูลหนึ่งที่กรุงราชคฤห์ เวลาเติบโตแล้วได้เป็นสหายของนางเขมาเถรี ในเวลานางเขมาเถรียังเป็นฆราวาสอยู่พอทราบว่านางเขมาเถรีบรรพชาแล้วก็ออกบรรพชาตาม เมื่อพยายามเจริญสัมมณธรรมได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ได้กล่าวเป็นคาถาไว้ว่าจตุขตุงปัญจขตุงเป็นต้น ซึ่งมีเนื้อความว่า เราได้ออกจากที่อยู่ถึง4 ครั้ง5 ครั้งก็ไม่ได้ความสงบใจ เราจึงไปถามพระภิกษุณีองค์หนึ่งคือนางเขมาเถรีท่านจึงแสดงธรรมอันว่าด้วยขันธ์ธาตุอายตนะพละอินทรีย์โพชฌงค์อริยสัจให้เราฟัง เราได้ฟังแล้วก็กระทำตามคำสั่งสอนของท่านแล้วก็ระลึกชาติหนหลังได้ในปฐมยามได้ทิพจักษุในมัชฌิมยามทำลายกองมืดได้ในปัจฉิมยามเรามีปิติสุขแผ่ไปตามกายใจของเราแล้ว เราได้ทำลายกองมืดในเวลาลุกจากที่นั่งครั้งที่7แล้ว ดังนี้ เป็นนั้นว่าสิ้นเรื่องนางวิชยาเถรีเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้